ปวดตดมากเลยแป๊บนึง โอ้ย
โอเคพี่ซีดไม่มีเบรกเกตเพราะว่าเกมนี้เล่นกันได้กันสองคนนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็อยู่กันในเกม Crab Fight ภาคสองก็เกมนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนก็น่าจะได้ดูกันแล้วในภาคแรกนะก็เป็นเกมแนวปูตีกันแล้วก็สามารถเลือกอาวุธมาตีกันได้แต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันปรับปรุงมาใหม่ให้แบบว่ามีอาวุธหลากหลายมากขึ้นนะนะก็จะมีปูหลากหลายประเภทเลยแต่มันต้องปลดล็อกอะกูไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวกูจะทำการเลือกปูก่อนแล้วกันนะไหนดูดิปูนี่มีน้ำหนักถึงสาม สามพันกิโลเลยอ่ะ
เจอ lobster กูหน่อย
เฮ้ยกูเป็น crayfish อ่ะเฮ้ยอาวุธโดรนอ่ะน่ากลัวจังเลย
<laughs>
T-Rex กอ Double Saber มาและโคซารัฐปา อืมโอ้ยมี skill เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเอาเป็น burst มาละกันแล้วก็เลือกด่านอู้ด่านเต็มเลยทะเลทรายไปดิ ไอ้น้องดูนี่ใครแห้งก่อนกัน ready เลย
Five minutes later.
ตึ๊ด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 
อืม เฮ้ย ดัก
burst ไอ้กู
เลยอะ
burst ใส่เลยโดนไม่ดีหมุนควงควงดาบควงดาบ เอาโดนรถถังยิงเลยโดนรถถังยิงเลย
เอา
อ้าวดาบมาแล้วอ้าวไอ้ตึ๊ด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 ไอ้พอมันเพื่อนเอาไปเดท burn หนูไอ้โดนไปดี
เลย อื ม กูแต่มึงเจ็บนะ มึงเจ็บนะ
กลัวที่ไหนอ่ะเชี่ยเชี่ยเชี่ยเพื่อนเอาไปเดท burn เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย พลังขึ้นเต่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเจ็บอยู่นะ มึงเจ็บอยู่นะน่ะ
ไอ้เพื่อนเอาไปเดท burn โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยมึงก็โดนมึง มึงเก้าสิบแปดนะ มึงดูตัวเองดีๆ มึงดูตัวเองดีๆอืม
ไอ้ว่าไม่ดูกูไม่ดูอะไรไหมกูไม่ดูอ่ะ
วิ่งใส่เลย
เฮ้ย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 
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
ว้า
วิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลย
โอ้ยร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สองร้อย ดาบลวกเลย
ไอ้เหี้ยมันเอาดาบจี้ตัวกูไอ้เหี้ยไอ้คนดีเบสมิธเลยอ่ะไปเลย
คลุกลงใน
Red Call Crab นี่โอ้ยแม่งส่วนวิหารโอลิมปัสเลยน้องเจอกูกูแบกบาสุก้ามามึงโดน
จูฮูจูฮู
ว้าย ว้ายคาเม ฮาเม
อืมฟัน
ฮา
โอ้
เฮ้ย
ย
ติดตั้ง turret
เข้าปาร์ตี้
นี่ไง ชนดิ
อืม อืมอุ้ยแรงมากบุม
เฮ้ยเฮ้ย
มึงดูดาเอสสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยออกไปดิ
เป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลย
ว้ายเฮ้ยลงไปตายเลย ลงไปตายเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่งโหดที่หายเลยอ่ะโอ้ยบาเบล เฮีย
เฮ้ยมาเวล
แม่งเก่งแค่ไหนวะ
Five minutes later.
ต่อ วู้วู้ ตู้ตู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่
Dynamic Dash
เฮ้ย Dynamic Dash
จ้า เฮ้ยทำไมกูเจ็บจังวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมึงวิ่งมาชนบาเบลกูอะ
Dynamic Dash ใช่อ่ะ
มึงวิ่งมาชนบาเบลกูรัวๆเลยอะ
เฮ้ยแม่งแย่ละ Hyper Mode
ไอ้เหี้ยนี่ขี้ใจ skill ใช่ไหมไอ้เหี้ย เอาบาเบลบาเบล
อืมอ้าวมือเปล่าอย่างงี้จะสู้ไงอะ
หนีบเลยหนีบอย่างเดียวหนีบหนีบทำ damage ทำ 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 damage hyper mode ทำ
อืมโดนตก
damage ทำ damage ทำ
เยอะ
damage ทำ damage ทำ damage ทำ damage
โยสักที
ทำ damage ทำ damage ทำ damage ชิป
ไอ้ปูกูเป็นปูเป็นการป้องกันว่ะดูดิร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบจะไม่เป็นไรเลย
แล้วทำไมถึงไม่เป็นไรวะ
เจ้า
เอา ไอ้พ่นเลย เอานะ
โอ้ แม่งสแต็กโคตรเยอะ
อ๋อมันก็แค่หมุนตัวเองรัวๆนี่หว่าการสู้
เฮ้ยเจ็ตไดรฟ์โหดแค่ไหนวะ
แต่กูตอนเนี้ยถ้าถ้ามึงโดนละโดน ดี พี เอส เลยแหละแป๊บเดียวอ่ะแม่งทะลุพันเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ขู่เลย
แล้วกูเราเหี้ยอะไรอ่ะ
เออกูขู่เลยโอ้ย เหี้ยเจ็ดไรอ่ะ
เอ้ยจะได้
แม่มึงรู้จัก Dead by Daylight ป่าวะเหี้ยกูก็เข้าไปอย่างกล้าหาญ มาใช้งานไฟ วายวูดวูดวูดเปลวไฟเลื่อยเลยเลื่อยเลยทำ damage เลย
โอ้ย โอ้ย ทำไมเริ่มไม่ลดเลยวะ
โดนกูแล้วล่ะเปิดใช้งานเปลวไฟ
โอ้
โอ้
ย
ไอ้พันเปอร์เซ็นต์
โอ้
ทีมเลย
เฮ้ยทำไมโหดจังวะ
เฮ้ยเปิดเปิดใช้งานเปลวไฟ โอ้ย
โอ้
combo เฮ้ย combo ไม่หยุดเลยอ่ะตายมันเนี่ย
เอาตายเลยเทียบเปลวไฟเอาไปเลยไอ้ยมึงใช้เปลวไฟเหมือนกูเลย
ลวกเลยชนะอย่างเร็ว กูบอกแล้วแป๊บเดียว end game ไอ้เหี้ยสายกูทำไงแน่จริงก็ลองกดสายโล่มันดิ
อ่ามึงพูดเองนะไอ้หม่ำ
เอามามาดิ เดี๋ยวกูเฉือนโล่ทิ้งเลยแหละ
เดี๋ยวมึงได้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามันกว้างเกินไประวังนะตัวใหญ่อะเลื่อยกูแทรกเข้าไปตรงหน้ามึงอะเรียบร้อยแหละ
ก็เข้ามาเซ
ก็มึงคิดว่ากูไม่กล้าเข้าไงเล่า เอาเลยตายนะโดนดิตีไงตามชื่อเลยสามสิบหกเปอร์สี่สิบเปอร์
เฮ้ย
หกสิบสี่เปอร์เลย
โอ้ยกูกันไม่อยู่กูกันไม่อยู่กูเลือกปูมันไม่ดีเลยอะตอนเนี้ย
มึงเป็นล็อบสเตอร์นี่มันเกมปู เฮียเฮ้ยรอยเบอร์เฮียเฮีย
ตั้งป้องกันไว้อ้าวอาวุธหลุดมือทำไงอ่ะ
อ๋อแล้วไงอ่ะกลัวที่ไหนเล่ากูก็จะจิ้มมึงไง แดนเข้าหาเลยเจียพ่นไฟ
โอ้ ยมันพ่นไฟได้ด้วยอ่ะ ไอ้สุกเลย
อยู่ข้างใต้อะทำไงทีเนี้ยนี่ไงโอ้ยเอ้ยสายโลแม่งแพ้
เยอะ โอ้ ยเลย
เหี้ยกูรู้แล้วเมตากูไอ้ห้ามลอกเลียนแบบห้ามเล่นตาม
เย้
นี่มันสนุกกว่าจูยสื่อไคเซนใน stream ซะอีก อันนั้นแม่งเกมเกือบสองพันให้ขี้กูเล่น
Five minutes later.
พี่มึงดูกูแม่งลิโป้ไอ้เหี้ย
เฮียกูเจ้าสมุทรว่ะโทษที
ริป ริ ริโป้ โอ้ยเหี้ยมอเตอร์ไซค์ห่างเอาไปแล้วมอเตอร์ไซค์
อืม
เหี้ย
เชี่ยเชี่ยโดนกู
เฮ้ยอาวุธตกอาวุธตกอาวุธตก
กูลำเลยกูลำเลย
อ้าว
ไอ้หมุน
อ้าว
ไอ้
อ้าว
โพไซดอนต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ
หนีบแล้วเผาไฟ
ไอ้หมุนหมุน
ชิบหายละ
งาวยังไม่กด skill เลยนะกูยังไม่กด skill เลยเลยจ้าฮู้จ้าฮู้หมุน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 
โอ้ลิปโป้
อ่า อืม
ไอ้ไอ้ไอ้
ไปเลย
ไอ้บอลไฟ ลงน้ำเลยเยี่ยหนีเลย ได้ยังไงวะเหี้ย
อ้าวกูเจออาวุธแล้ว
แม่งเอ้ย
เลยอาวุธเดิมเลย
เขี้ยแพรรี่ข้างถือ shotgun ด้วย เชื่อกูแล้วก็ Crab Beam combo นี่ combo นี่ไม่โคตรจะเข้ากันเลยเฮ้ยเฮีย แม่ง
ได้ใจแล้วเอามาสองอันเลยทีเดียว
แค่ดูแค่ดูก็ เฮ้ยทวนสองอัน
กัน
โอ้ยยิงยิงเลย โอ้ย
อืม
Laser beam
โอ้ยหมุน
Laser beam cannon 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 cannon
โอ้ย
ไอ้จังหวะนี้แหละ laser beam cannon
โอ้ยจะโอ้ยเจ็บ
เจี๊ย
โอ้ยทำอะไรสักอย่างเลยกูอ่ะ พ่นไฟ
อยู่ๆก็ล้มเองอะไรวะเนี่ยยิงใส่มันลูกซอง ลูกซองคนใต้แม่งไอ้ laser beam cannon
โอ้ แย่แล้ว ว้า
เหี้ยกูมั่วอะไรเหี้ย
ลุกขึ้นมาดิ
ไอ้เหี้ยขี้ล้มใช่ไหม
โอ้หงายยาวเลยกู
เงอ
เออเออ
ไอ้เหี้ยบทจะแพ้เกมเหี้ยนี่ก็แพ้โง่ๆเลยเนาะ
กูเปลี่ยนปูอ่ะกูได้ใจรอบนี้ไม่มีแล้วรอบนี้แบบลุยมุนเดียวจบเลยนะ
เฮ้ยลุยมุดเดียวจบอ่ะ
เออ
อ่ะจัดไป
แพ้ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ
อ๋อแล้วที่ผ่านมาพี่ ที่ผ่านมาคืออะไรวะจัดไปดิกะว่าเออถ้าชนะเดี๋ยวโอนเงินให้พันหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้กระกระโดดลงน้ำเลย อยาก
อืม
เปิดใช้งานเปลวไฟ
ทำไมกูตีมึงไม่ได้วะ
ตายเลื่อยเลย
หมุนหมุนหมุนโอ้ยเจ็บโบ๊บอกไป
จี้จี้เลยเฮ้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 ยเอาไปใช่กูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เพลงเพลงทวนนี่แม่งน่ากลัวว่ะเข้าไป hyperdrive อยาก
เยอะ หมุน
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าวโดนเอง หมุนหมุนหมุนสองควงควงไปดิ เฮ้ย
อะไรวะ
อ้าวกูกระเด็นเองขึ้นมา
เลื่อยเลยเลื่อยขาทิ้งก่อน
อื มกูมึงว่ามึงแย่อยู่นะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ทำตามสัญชาตญาณไปเรื่อยๆให้มึงล้มไปเองอะ เอากูล้มเองเอาล้มคู่เลย
อ้าว เอากูลมคู่เลย
เหี้ยไดเลยแม่งแม่งแม่งซ้ายขวาซ้ายขวาเอา เอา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 ชนะเลยชนะเลย ชนะเลยชนะแบบงงง
เฮ้ยมึงร้อยแปดสี่แต่กูแพ้ได้ไงวะ
อ้าวมันเป็นเพราะจังหวะในการพลิกตัวยังไงล่ะเกมนี้ต่อให้พันเปอร์เซ็นต์ก็ชนะไอ้น้อง
เย้
กูแม่งกูรูเลย โอเคพี่ซีดไม่มีเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกมปูของเราที่ดีกว่า Power เป็นยังไงบ้างอะนะก็สำหรับใครอยากจะเล่นก็สามารถไปซื้อกันใน Steam ได้นะรับประกันได้เลยว่าสนุกแน่นอนแล้วก็สนุกกว่าจูจุสึไคเซนใน Steam ที่หลอกขายพวกกูอย่างแน่นอนนะนะรับประกันได้เลยถ้าเล่นกันสองคนเนี่ยโอ้โหสุดมันเลยนะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย